สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับซูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อากาศดีฮ้อนฮ้อนตับแตก <laughs> พอดี ซูปั่นจักรยานบ่ไกลจากบ้านเด้อค่ะซูปั่นมาหม่องที่ซูเคยเช่าแฟลตอยู่ค่ะซูเคยมาเก็บประจำแล้วก็ติดกันกับแฟลตเลยหม่องเนี้ยซูชอบมาย่างกับแฟนซูอะค่ะ มื้อนี้เราเฮ็ดงานยังบ่ทันเสร็จหรอกค่ะพอเห็นอากาศดีเราก็เลยชวน ซูอะมาเก็บลูก BlackBerry ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเบิ่งติล่ะนี่ ลูกใหญ่บ่ค่ะ มันเก็บง่ายมากเลย เดี๋ยวสิจะเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ เราเตรียมกับ ความดกของเขา เบิ่งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวซูจะเอาให้เบิ่ง คือมันพอดีเลยได้เก็บพอดีเลยอะค่ะเพื่อนเนี่ย มันสุดยอดมากเลยอะ เราสามารถเลือกจะเอาลูกใหญ่ๆลูกส่ำใดก็ได้ เดี๋ยวพามาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะ เนี่ยคือหม่องที่ซูจะเก็บได้ <laughs> ซูเตี้ยเนาะค่ะเนาะซูหาเก็บเอาตามแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย แล้วก็เย็นด้วยบ่ร้อนด้วยหม่องนี้ มันเป็นที่ประจำตั้งแต่10กว่าปีค่ะ ตอนที่มาอยู่หม่องนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยฮู้หม่องว่ามาเก็บไอ้มื้อนั้นที่ซูไปเก็บแอปเปิลเด้อค่ะ มันก็จะมีทั่วไปแต่มันต้องปั่นจักรยานเลยไปอีกจักหน่อยค่ะ แต่อันนี้มันอยู่ติดกับหม่องที่ซูอยู่เลย อ้าว เขาจะมีหลายมากเลยค่ะ จริงๆแล้วน่ะ มันจะเก็บง่ายกว่านี้แล้วก็ดกกว่านี้ ธรรมดาจะมีคนอุ้ยเพื่อนๆเบิ่ง มันไต่เต้าขึ้นไปฮอดพู้นพู้นน่ะ แต่เฮาคือสิเอาบ่ฮอดดอกจ้ะ ความหมายก็คือเอาแต่อันต่ำๆตะกี้มันจะมีคนมาตัดเด้อค่ะ ตัดราบเรียบพอมันแตกออกจังซี้ พอมันแตกออกเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเก็บง่ายมันก็สิมีแต่ลูก BlackBerry อย่างเดียวเลยค่ะ มันจะบ่มีหญ้าแบบนี้ อันนี้มันมีคนมาตัดอะค่ะอุ๊ย เราต้องระวังหนามนี่เด้อค่ะ BlackBerry เขามีหนามมากเลยค่ะ มันหลายจนแบบว่าบ่ต้องไปทางใดอะค่ะ เก็บแต่หม้องนี้ก็เหลือเฟือ เดี๋ยวสุจะเก็บมื้อนี้ก่อน เก็บมื้อนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว มื้อหลังมาคันบ่พอเดี๋ยวสุจะมาเก็บอีกเนาะค่ะเนาะมันมีอีกหลายที่เนาะค่ะ เอา เดี๋ยวสุจะพาเก็บก่อนเด้อค่ะ Give me the box or look. Oh, here. He come out.
Yeah.
Before he coming out. Yummy, yummy.
อืม
Aye. Have you got a plastic bag? Can you give me one? And you might want to pick some yourself, I don't know if you're interested.
Show me pic.
Right. Bye. Yeah.
Okay. Look, they're falling down. Quite a lot. That is quite big. Usually it's easy more than this, you know, nobody cut it. Every year is have some people is cutting. Careful, it's my camera there.
Where?
Yeah. เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ หลายแฮง
Have you tried any?
No, not yet. Here working, you can drink beer, sit, enjoy with them, Tone. You want it?
No, sit at home.
ก็อันนี้ working เนาะ
What is it? 6 o'clock? When do you start? 6?
And maybe I have to go first because
Or 5:30?
I have to eat some เพื่อนเก็บแป๊บเดียวบ่ถึง 2-3 นาทีก็ได้ซ้ำนี่ล่ะเหลือแต่ลูกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บต่อกันเลยค่ะ Make them easy, look, I can see it. <laughs> อุ้ย careful. Oh, hot. You can pick your finger. It's okay. I think this is too high for me. I can't see. โอ้โอ้ตัวไหนเป็นไม่รู้ว่า falling down. อืมโอ้ Not come out yet.
Uh-huh.
Maybe he get change. Maybe he wear shirt. Maybe he <laughs> wear the mask.
I don't think so.
<laughs> อืม What is this? โอ้ ยอด โอ้ยฮ้อนเพื่อนๆฮ้อนอีหลี เบิ่งพุ่นน่ะแฟนสุเดี๋ยวเราข้ามไปทางพุ่นเพื่อนๆ มันมีเบิดเลยนั่นน่ะ เห็นบ่คะนี่ มีเบิดจนฮอดทุกหม่องแต่หม่องนี้ <laughs> นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็มีฝรั่งย่างมาเก็บคือกันค่ะหม่องนี้เพื่อนๆ มันมีเบิดเด้อค่ะลาวฮอดพุ่น จอดจักรยานไว้หม่องนั้นน่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหมู่เราสิเอาหมู่เราสิลงมาหาแล้วก็เอาถุงมาให้หมู่เราพักอยู่คอนโดข้างบนเนี่ยค่ะ อู้หลายแฮง หลายบ่ฮู้จักสิเก็บเอาหม่องใดดีเพื่อนๆเอ้ย มันหลายจนแบบว่า จะว่าจั่งใดดีล่ะ เนี่ย แต่ว่าเราจะต้องระวังหนามแค่นั้นเอง มันขึ้นทุกหม่องแต่ว่าเราบ่ มันสิเอายากแน่ค่ะ ไปเดี๋ยวสูไปเก็บก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ สูโดนหมามุยไหม เนี่ยต้นหมามุย คันมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยสูมองบ่เห็น ข้าแต่เก็บ กลุ่มนี้อยู่เนี่ย ข้าแต่เขามาเก็บเนี่ยเห็นบ่คะเพื่อน เห็นบ่คะเพื่อนนี่ สุเลยโดน อุ้ยคันมากเลย เบิ่งมือสุ เนี่ย เดี๋ยวสุจะพาไปเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆว่าอันใดมันแก่หมาหมุย มันอยู่หม่องนี้เองค่ะนี่ เดี๋ยวเด้อค่ะ เนี่ย ถ้าโดนหมาหมุยละคันเด้อค่ะนี่ต้นอันเนี้ยมันซอยได้มันจะแก่กันค่ะนี่ ให้เอาใบมันเนี่ยเด็ดใบมันมาจังซี้ แล้วก็มา ขยี้ขยี้จังซี้ แล้วก็ถูเด้อค่ะ ถูถูลงไป มันจะดีขึ้นนะคะจากที่คันแห้งๆก็สิดีขึ้นค่ะสุโดนเต็มขาเลยบางหันสุเอามาถูแฟนสุเพิ่นหามาให้ พุ่นนะแฟนสุเพิ่นมีหมู่มาซอยเก็บ <laughs> เพิ่นย่างกันไปสองคนเพิ่นถิ่มสุไว้ อุ้ยเพื่อนๆเบิ่ง อุ้ยนี่ สุจะถูเนี่ย เห็นบ่ค่ะ อุ้ย คันคันคัน สุดยอดเลยอ่ะ ดีขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มันแก่กันได้เด้อค่ะคันผู้ใดโดนเห็นบ่นี่มันจะขึ้นแบบ เห็นบ่ค่ะนี่โดนหมาหมุยเบิ่งเพื่อนๆนี่ คันอะ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อกันเลยค่ะแต่สู้จะบ่ย่างเข้าไปหม่องนั้นแล้วหม่องนั้นหมาหมุยหลายแฮง โอ้ยหาเก็บเอาต่ำๆแถวนี้อะค่ะ เพราะว่า สูเตี้ยเนาะสูบ่สามารถเก็บหม่องสูงๆได้เบิ่งพุ่นน่ะ มันดกแฮงอะ สูหาได้แต่หม่องต่ำๆ เอาแต่ลูกใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเก็บก่อนเด้อค่ะ ค่ะได้หลายบ่ค่ะเพื่อนๆ
Do you want your flag back?
No, this one is done.
แป๊บเดียวเองได้เต็มละ มันบ่มีถุงจะใส่แล้ว
Do you want your biking back?
<laughs> Yeah.
แบ่งให้หมู่ โทนี่ไปหน่อยนึงอ่ะจ้ะเราจะไปเฮ็ดไอ้น้ำ
They are 10p now.
Are they 10?
จุดดริงว่าซั่นเพิ่นว่า
Okay.
You come flag?
No, I didn't take it to Scotland.
เดี๋ยวซูก็จะกลับแล้วเด้อค่ะ ได้พอสมควรแล้ว
I think she got same archer, same writer.
นี่จักรยาน เดี๋ยวสู้กลับกันเด้อค่ะเดี๋ยวจังพ้อกัน